นี่เราอยู่กับพี่กั้งนะครับ
Hello สวัสดีครับผม
เดี๋ยวพี่กั้งแนะนำตัวหน่อยว่าแบบ พี่ เป็นใครอะไรยังไง
อ่าครับก็ชื่อกั้งครับผมก็เป็นตอนนี้เป็นอาจารย์พิเศษอยู่ที่ วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหิดลครับแล้วก็เล่นดนตรีอยู่ด้วยเล่น backup ไปเรื่อยครับ
อืม
หนึ่งในนั้นก็คือ Polycat ครับมาเล่นอยู่เรื่อยๆ
อ่า
แล้วก็ทำเพลงประกอบด้วยครับ ตั้งแต่ช่วงโควิดก็ทำพวกสกอร์ภาพภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ คือไอไอ เพลงประกอบนี่พี่ทำตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วปะ
ไม่ไม่ครับก็คือพอโควิดนั่งอยู่บ้านว่างๆก็คือหัดใช้โปรแกรมหัดทำตอนนั้นเลย
อันนี้เขาเรียกว่าโควิดได้งานอะไรอย่างงี้ป่ะพี่
ได้งานเลยก็ก็มาทีแรกก็ว่าไม่คิดว่าจะได้งานเลยครับทีแรกก็แบบอ่าไม่มีอะไรทำแบบเพิ่งประกอบคอมใหม่พอดีลองนั่งเล่นนั่งเล่นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็เห็นมีคนประกาศหาเหมือนหาคนทำงานก็เลยลองทักไปแล้วก็เริ่มหัดทำตอนนั้นเลย
อ่า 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 แต่ว่าจะเน้นไปทางพวกสกอร์อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เป็นสกอร์ครับ
อ๋อมีผลงานที่
อ่า
ลงไปแล้วบ้างไหมพี่เผื่อใครไปติดตาม
ลงมาแล้ว ไปติดตามล่าล่าสุดใหญ่ๆก็โฟร์คิงภาคสองครับ
อ่า เชดโด
โฟร์คิงสองใช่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 
อ๋อที่พี่แชร์อยู่อ่าโฟคิงภาคสองเป็นพวกสกอร์พวกแบบ
โฟร์คิงภาคสอง เป็นสกอร์ใช่ใช่ใช่มันมันมันต้องแยกนะในหนังมันจะมีพวกเพลงประกอบที่เป็นเขาเรียกอะไรนะ original soundtrack อ่าเพลงเพลงร้องเพลงพี่แหลมร้องอ่าอันนั้นอันเรื่องหนึ่ง
อ่าเพลงอย่าง แบบ อ่า อ่าเพลงอันนั้นอันนั้นอันนี้อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่า
อ่าอันนี้คือดนดนตรีประกอบที่จะมีเสียงดนตรีอย่างเดียวบางทีแบบฉากตีกันก็จะมีเสียงกลองตึงตึงตึงตังอะไรเงี้ย
อ่า
scene action เนี่ยอ่าสกอร์คือประมาณนั้นครับก็ตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับ
อ๋ออ่า ประมาณนี้โอเคครับพี่
อ่าเป็นอาจารย์เป็นมือกลองแล้วก็ทำเพลงประกอบ
เอ้ยแต่ผมเห็นพี่ทำให้คอนเสิร์ตอะไรสักอย่างด้วยป่ะครับพี่
อ๋ออ่าก็อันนั้นเป็น job พิเศษมีแบบอ่าทำ orchestration บ้างอ่าอย่างมี
อ๋อ orchestration แปลว่าอะไรพี่
orchestration คือใช้ว่า orchestration ก็ก็ไม่ถูกทีเดียวอ่าเรียกว่า arrange แล้วกันคือโน้ตเครื่องสาย arrange เครื่องสายสำหรับ อ่าให้เพลงที่ไม่ได้มีไม่ได้มีเครื่องสายเพราะวันนี้เขาเล่นสดเขาอยากแบบอ่าเขาอยากเอาวงออร์เคสตรามาเล่นด้วยอะไรเงี้ยแล้วเพลง original เขาไม่ได้มีแล้วเขาแบบเอ้ยเอามาผสมยังไงเราเราก็ต้องเรียบเรียงเรียบเรียงแล้วก็ต้อง
อ๋อ อ่า
orchestration orchestration ความหมายคือการจัดการให้มันไปอยู่บนโน้ตอ่ะให้มันไปอยู่บนโน้ตให้แต่ละคนเล่นไม่ไม่ถึงกับประพันธ์ประพันธ์คือแต่งเนาะ orchestration
อ๋อ อ่าประพันธ์คือแต่ง
เออประพันธ์คือแต่งแต่ว่า orchestration คือ เช่นเช่นเช่นถ้าถ้าความหมาย
เรียบ
orchestration คือตามวิชาเรียนเลยนะอ่าเช่น
อ่า
orchestration คือสมมติเพลงเนี่ยถูกแต่งมาเป็นเสียงสตริงแต่เป็นคีย์บอร์ดเล่นมือคีย์บอร์ดเขาอาจจะเล่นอย่างงู้นอย่างนี้มาใช่ไหมแต่ว่า orchestration คือเราเอาไอ้สิ่งเนี้ยสมมติมีคนบอกว่าเฮ้ยเอาไอ้สิ่งเนี้ยไปทำให้วงออร์เคสตราจริงๆเล่นหน่อย
อ๋อ อ๋อ
เราก็เราก็เอาไอ้สิ่งนี้มาเฮ้ยถ้ามันแยกเป็นสี่ section เช่นแบบไวโอลินสองคนวิโอลาคนหนึ่งเชลโลคนหนึ่งเราจะไปแยกมันยังไงอะไรเงี้ยนั่นคือ
อ่า
orchestration คือค่อนข้างเป็นเรื่องของการจัดการมากกว่า
อ๋อใครจะเล่นโน้ตตัวไหน
อ่า ใช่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 ครับ
อะไรอย่างงี้ด้วยอ่าอ่า
ก็เคยทำให้แบบ Body Slam อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ใช่ตอน
จัดเรียงโน้ตให้ว่าแบบอ่าอ่า
ใช่ตอนนั้นคือ arrange arrange ขึ้นมาใหม่เลย
อะไรโอ
อะไรขึ้นมาตอนนั้นงานด่วนนิดนึงครับพอดีพอดีเขาคอนเสิร์ตไอ้
้ อ่า
Gentleman ตอนช่วงโควิดอ่าตอนนั้นคือ
อ่าอ่าอ่า
Body Slam เขามีโน้ตอยู่แล้วนะครับจริงๆเขามีคอนเสิร์ตก่อนนะเขามี
ครับ
Grand Slam ที่
อ่า
ทำทำโน้ตออร์เคสตราไว้แล้วแต่ว่า
ครับ
งาน Gentleman มีเพลงที่เหมือนเขาไม่ได้ไม่ได้มีทำโน้ตไว้แต่เขาอยากจะเล่นจะเล่นแล้วเขาก็เอาออเคสตรามาด้วยแล้วเขาก็เลยต้องทำเพิ่มอีกประมาณสองเพลงอะไรเงี้ยอ่ารุ่นน้องผมที่รู้จักกันที่เคยช่วย
อ่า อ่า
record อะไรทักมาแบบพี่ว่าพนักงานด่วนมากแบบวันวันเดียวผมต้องเสร็จเลยอะไรเงี้ยเออเมื่อวานสองวันก็เลยปั่นให้เลยอะไรเงี้ยก็เรียกว่าทำหลายอาชีพครับ
ดึง อ่า อ๋อหลายอาชีพอยู่นะพี่
<laughs> หลายหลายอาชีพ
และและชอบจริงๆแล้วหลายๆอย่างที่พูดมานี่ชอบอันไหนอะพี่หมายถึงว่า
เนี่ยอันนี้อันนี้ตอบยากมากเลยครับพอมันพอมันเป็นแบบพอได้มาทำงานจริงๆแล้วมันจะเจอต้องต้องให้แต่คนเข้าใจเนาะว่าคำว่าอาชีพ
อ่า
มันมีความมันมันมีพอมันมีคำว่าอาชีพอยู่มันไม่ใช่สิ่งที่เราจะ happy ตลอดมันไม่เหมือนงานอดิเรกนะตอนเราที่แบบสมมติเราหัดเล่นดนตรีสมัยเด็กๆเนี่ยเฮ้ยอยากไปซ้อมกับเพื่อนว่ะอยากเล่นเพลงนี้มันคืองานอดิเรกใช่ไหมเราสนุกแต่พอเป็นอาชีพเนี่ยเราเราต้องมืออาชีพทุกเวลามันมันก็เหมือนทุกอาชีพอะครับแบบ
อ่าอ่า อ่า อ่า อ่า
วันเนี้ยไม่อยากตื่นไปทำงานก็ต้องไป
หน้าที่และอ่า
อ่ามันคือหน้าที่มันมีหน้าที่อยู่เพราะงั้นแต่ละอาชีพมันก็จะมีข้อดีข้อเสียของมันเช่นอ่างานทำเพลงประกอบเนี่ยก็อาจจะมีช่วงแบบเฮ้ยช่วงนี้เรายุ่งเรื่องอื่นช่วงนี้เรา
อืมอืม อ่า
อ่ามีปัญหานู่นนั่นนี่เวลาไม่ค่อยว่างแต่ deadline มาแล้ว
อ๋อ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นข้ออาจจะเป็นข้อเสียนิดนึงแต่ว่าเวลาที่มีเวลาหรือแบบคิดไอเดียได้ก็จะสนุกมากทดลองไอเดียใหม่ๆจะเป็นอาชีพที่สนุกว่าเฮ้ย
ในเวลาที่แบบ relax แล้วก็แบบ
ใช่ใช่ใช่หรือแบบมีไอเดียแล้วแบบหรือเป็นเวลาทำงานปกติที่เราไม่ได้มี
อ่า อ่า
dead ไม่ได้มี deadline อะไรมาบีบมากอะไรเงี้ยครับอันนั้นก็จะสนุกมากเพราะว่าแบบบางทีมันได้ลองคืองานสกอร์สำหรับผมเนี่ยคิดว่า
อืม อืม อ่า
มันแบบโหมันมันได้ลองอะไรใหม่ๆเสมอสนุกมากเลย
อ่า
แบบ ทดลองเลยอ่ะมันคือทดลองแต่ว่าบางทีมันขาดความ craft บางอย่างเวลาคุณโดน deadline บีบอ่ะมันรู้สึกเลยว่าแบบอันนี้ต้องเอาให้เสร็จไปก่อนแล้วอ่ะคือไม่มีเวลามานั่งทดลองว่าเอ๊ะลองลองทำอันนี้ดีไหมหรือว่าแบบอันนี้ดีไหมใช่จริงๆจริงๆเรามองว่ามันเป็นเรื่องตั้งแต่เริ่มงบประมาณเลย
อืม อ่า อืม
ตั้งแต่งบประมาณซึ่งก็เข้าใจงบประมาณคือพยายามไปเคยเข้าใจว่าเอ๊ะทำไมงานสกอร์ทำเมืองไทยกับทำเมืองนอกราคามันต่างกันเยอะมากใช่ไหมแล้วก็เลยไปดูอ๋อก็เราดูหนังหนังฝรั่งฉายรายได้ทั้งหมด
อืม อ่า อ่ารายได้จากหนัง
อ่ะสมมติต่อให้เรื่องเล็กๆต่อให้เรื่องเล็กๆรายได้สุทธิร้อยล้านเหรียญร้อยล้านเหรียญนี่คือ
อ่า
สามพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับ
โอ้โห
นึกออกไหมร้อยล้านเหรียญคือสามพันห้าร้อย
อ่าอ่า
ล้านบาทเมืองไทยหนังที่
อ่า
success คือร้อยล้านบาท ผิดผิดกันสามสิบห้าเท่าอ่าอันนี้คือตัวอย่างแต่แต่แต่ร้อยล้านเหรียญนี่คือหนังหนังแบบไม่ประสบความสำเร็จนะของฮอลลีวูดฮอลลีวูดหนัง
เท่านั้นอ่า เออเรื่องจริงจัดจัด อ่า
success คืออย่างพวกแบบ มาเวลอะไรเงี้ยมันคือแบบหลักพันล้านเหรียญนึกออกไหมพันล้านเหรียญนี่มันคือ
อ่า
สามหมื่น ล้านนะครับ
อ่า
สามหมื่น ล้านนี่ถ้าเมืองไทยคืองบประมาณกระทรวงหนึ่งเลยนะ
เชี่ย
นึกออกใช่ไหมนึกออกใช่ไหมอ่าอะไรแบบนั้น
นึกออกนึกออกนึกออก อ่า
อะไรแบบนั้นเพราะงั้นก็เข้าใจได้ว่าแบบเงินที่เขาสามารถจ่ายได้แบบ production ที่เขาแบบเขาถ่ายกันทั้งปีเขาเอา composer มาแบบมาเตรียมตัวมาอะไรเงี้ยเข้าใจได้อย่างเราดูอ่า
อืม
composer ดังๆ Hans Zimmer อย่างเงี้ย
อ่า
คือเรื่อง Dune แบบไปทดลองแบบอ่ะเอาไมค์ไปทะเลทรายกันไปอัดดูซิว่าเสียงทรายจริงๆเป็นยังไงแบบเนี่ยอะไรงั้นอ่ะมันต้องมีงบ
อ่าใช่ใช่ใช่ และอัดกันทีคือแม่งจริงจังสัสสัส
ใช่ production ไปมีทีมมีอะไรก็
แล้วอย่างนี้หมายความว่าถ้าบ้านเรามีอย่างเงี้ย เราอาจจะเจอคนที่
ใช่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 
โหดๆได้เลย
ใช่ใช่ได้เลยได้เลย
และอาชีพมันจะเพิ่มขึ้นเลย
ใช่ใช่
อ่า
อาชีพ sound effect ที่
ใช่
อ่า
ผลิต sound effect อย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ถูกถูกถูก
มันไม่มีเวลาท
sound design แบบบ้านเราไม่ดังอ่ะพี่
ใช่ใช่เข้าใจได้
หรือว่าดังนะผมไม่รู้เหมือนกันนะแต่แบบ
ไม่ไม่ไม่ดังไม่ดังเคยคุยกับรุ่นพี่ที่เป็นเจ้าของ
อืม
production house เขาก็บอกเนี่ยเออถ้าเด็กจะเรียน sound design อย่าเลยของเมืองไทยเมืองไทยไม่ไม่ได้เหมาะกับกับอาชีพตรงนี้
ำเพราะงานมันรีบหมดแล้วพี่นะมันไม่เรียนไม่ได้
รีบด้วยแล้วก็แล้วก็ใช่ใช่ไม่ได้มีเวลาให้ต้องมาไอ้นี่
ตอนนี้พี่สอนที่มหิดลใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
วิชาที่พี่สอนอ่ะพี่สอนอะไรบ้างอ่ะพี่
อ่า โอเคโอเคอ่ามี private private ก็คือสอนกลองอ่าสอนกลองตัวตัวอ่าวิชา
อันหนึ่งแหละ สอนกลองอ่ะอ่ะ
ear ear training ใช่ไหม โอเคโอเคก็คือ
Ear training
ตอนนี้ครับสอนวิชา ear training ด้วยแต่ว่าเป็น ear training ของสาขาเนาะก็คือเป็นที่มหิดลจะมีสาขาป๊อป
ครับ
อ่าสาขา popular music ก็คือดนตรีป๊อปทั่วไปก็จะมีวิชา ear training แยกออกมา
อืม
อ่าก็คือ ถ้าเป็นเด็กปีหนึ่งเด็กปีหนึ่งก็จะเรียน ear training แบบรวมหมดทุกวันจะเรียนแบบอ่า ear training ประมาณแบบเหมือนของคลาสสิกของดนตรีคลาสสิกอ่าก็คือว่าว่า
อ่าคลาสสิกก่อนอ่า
ear training โดยทั่วไปฟังโน้ตฟังขั้นคู่ฟังอะไรพวกนี้แต่ว่าพอมันเป็น
อ่า
ear training สาขาป๊อปหลักสูตรจะคล้ายๆกันแต่ว่าเนื้อหาจะ relate กับเพลงป๊อปเป็นหลัก อ่าหมายถึงว่า ของเดิมอ่ะเพลงคลาสสิกก็จะแบบเอา voicing แบบคลาสสิกมากดให้ฟังอ่ะอ่าแล้วนักเรียนบางทีเขา
อ่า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 
relate ไม่ได้แต่ว่าของสาขาปุ๊บเนี่ยเราจะ relate จากเพลงป๊อปอย่างเดียวเอาเพลงป๊อปให้ฟังเลยลองฟังว่าเพลงนี้เขาใช้คอร์ดยังไงเขาใช้เมโลดี้ยังไงเขาวางเมโลดี้ยังไงแต่ว่า
อ่า อ่าอ่า
เนื้อหาโดยความเป็นทฤษฎีคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าเพลงป๊อปเนี่ยบางทีเหมือนกันมีการใช้คอร์ดแบบนี้เหมือนกันมีการเปลี่ยนคีย์เหมือนกัน
อืม อ่า
มีการใช้คอร์ดยืมเหมือนกันใช้โหมดเหมือนกันแต่อยู่ในเพลงป๊อปแล้วคนจะเข้าใจง่ายเพราะว่าเพราะเราเพราะคนที่มาเรียนสาขาป๊อปก็คือคนเล่นเพลงป๊อปอ่ะเขาก็ฟังเพลงป๊อปกันทั้งชีวิตอะไรเงี้ยอ่าเพราะงั้นพอเปิดให้ฟังเนี่ยครับวงเช่นแบบ
อ่า อ๋อ อ่า อ่า
Polycat เนี่ยเป็นเป็นตัวอย่างให้นักเรียนฟังทุกเทอมเลยให้ดูเนี่ยครับ
อ่า
Polycat ท่อนนี้เขาใช้คอร์ดแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยนักเรียนก็จะอ๋อเห็นภาพเลยอ๋อมันเอาไปใช้ในเพลงป๊อปได้แบบนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ่า
อ่าประมาณนั้น
แล้วแล้วอย่างนี้พอเรียนเสร็จแล้วเรื่องของการสอบนี่ก็จะเป็นการสอบให้ฟังเลยป่ะครับพี่
ฟังเลยครับฟังเลยฟังเพลงป๊อปเลย
ฟังเพลงป๊อปแล้วก็บอกว่าแบบ
แล้วก็แล้วก็ใช่อย่างอย่างเนื้อหาเราก็คือจะบอกให้ได้ว่าเพลงนี้ใช้คอร์ดอะไรบ้างมีเมโลดี้อะไรบ้างก็คือเหมือนเหมือนเหมือน
อ่า อ๋อ analyze
อ่า analyze analyze
อ่าสอบแบบ analyze
คือคืออ่าบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่า ear training คืออะไรเนาะเดี๋ยวอธิบายก่อน
อ่า
วิชา ear training เนี่ยอ่ามันคือวิชาการฟังเนาะในที่เนี้ยฟังในที่นี้คือ เราฟังฟังเพื่อหาให้เจอว่ามันมี material อะไรอยู่ในนั้นบ้าง
อืม
อ่าซึ่งบางทีถ้าคนที่นึกภาพไม่ออกอยากอยากให้ลองเปรียบเทียบเหมือนคนทำอาหาร
อืม
อ่าเผื่อจะ relate ง่ายคือบางทีเรากินข้าวเนี่ยทุกคนกินข้าวรู้อยู่แล้วเฮ้ยอันนี้อร่อยอันนี้ไม่อร่อยเราฟังเพลงเราก็รู้เฮ้ยอันนี้เพราะอันนี้ไม่เพราะ
อ่า อ่า
ท่อนนี้ฟังดูแปลกๆอะไรเงี้ยเรากินข้าวเราก็อย่างเงี้ยแต่ว่าคนที่
อ่า
กินและทำกับข้าวด้วยแล้ววิเคราะห์เขาจะเริ่มกินจนเขารับรู้ได้ว่าเฮ้ยอันเนี้ยแฉะไปเฮ้ยอันเนี้ยน่าจะใช้เกลือเฮ้ยอันเนี้ยใช้ผงชูรสแน่ๆ
อ่า โอ้ อ่า
อ่าหรืออะไรแบบนี้เป็นต้น
อ่า
นักดนตรีก็เหมือนกันครับวิชา ear training คือคือเราฟังจนเรารู้ว่า material ในนั้นคืออะไรเพื่อเพื่อมาเรียนรู้ต่อยอดเพราะงั้นมันจะต้องมันจะต้องฝึก
อ่า
เราเราว่าก็น่าจะเหมือนคนแบบไอ้นี่เลยเราเคยดูสารคดีแบบนักทำอาหารเก่งๆเนี่ยเขาบอกว่าเขาต้องฝึกกินอาหารเลยนะเขาบอกว่าเนี่ยผมอยากทำอาหารอร่อยอ่ะผมต้องกินของอร่อยสิ เพราะงั้นทุกมื้อเขาต้องรู้แบบเนี่ยไอเนี่ยต้องอร่อยเขาเขาบอกเขาเขาใช้คำว่าเขาฝึกฝึกอะไรสักส่วนในปากเขาอะเพื่อให้รับรู้รสให้ได้ว่าไอ้นี่สดไม่สด
อ่า อืม
ไอ้นี่ไอ้นี่เค็มเกินไปไอ้นี่อะไรเขาต้องฝึกเพราะงั้น
อ๋อ
ear training เหมือนคล้ายๆแบบนั้นเลยครับก็คือฟังฝึกฟังจนกระทั่งรู้ว่าอ๋อ
อ๋อ
material ข้างในมีอะไรบ้างเขาใช้อะไรใช้โน้ตอะไรความสัมพันธ์ของโน้ตของนี่เป็นยังไงอะไรเงี้ย
ซึ่ง เมื่อมี ear training ก็ต้องมีทฤษฎี
มีทฤษฎีใช่ต้องไปคู่กันสองวิชานี้จะจะเรียน
อ่าไม่ใช่ว่าไหนไปก่อนแต่ว่ามันจริงๆแล้วมันต้องคู่กันใช่ไหมพี่
ต้องต้องต้องไปต้องไปคู่กันใช่ครับใช่ครับ
อ่า
เพราะว่าสิ่งสิ่งที่เราเราฟังออกมาจากวิชา ear training มันก็ต้องมาเขียนในในแบบที่แล้วเราก็จะไปวิเคราะห์ต่อเห็นไหมครับเขาใช้โน้ตนี้โน้ตนี้สัมพันธ์กับโน้ตนี้อะไรเงี้ย
อ่า อ่าเพราะฉะนั้นแม่งคือของคู่กัน
อ่าส่วนวิชา ของคู่กันของคู่กันอ่าหรือเปรียบอีกแบบก็ได้ทฤษฎีกับอ่า
อ่า
ear training เหมือนวิชาเหมือนการเรียนภาษาเลยครับหรือเรียนภาษาอังกฤษเลยหรือเรียนภาษาอื่นก็ได้อ่าทฤษฎีเหมือนเป็นแบบ
อ่า อ่า
writing เหมือน grammar อ่าเหมือนเราเรียนรู้ว่าอ๋อ
อืม
grammar คืออะไรส่วน ear training เหมือน listening อ่ะเหมือนเราฟังแล้วเราอ๋อเราฟังจนฟังออกอ่ะ
อ่า อ๋อ
ฟังจนฟังรู้ว่าอ๋อเป็นแบบนี้แล้วพอมาเรียนอ๋อ grammar ก็เป็นแบบนี้จริงๆด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
อืม อ๋อ
เราพอพอเรียนในมหาลัยจริงๆวิชาของเรามันจะเป็นแบบเราจะพยายามให้เห็นภาพใหญ่กว่านั้นอีก
อ่า
อ่าว่าเราเรียนสิ่งนี้ไปทำไมมันไม่ใช่แค่แบบเหมือนจำสูตรเลขอ่ะอ่าจำสูตรเลขแล้วอ๋อเนี่ยอ่ารู้แล้วสูตรเลขไอ้นี่นี่ออกมาเป็นงี้แต่ว่าวิชาเราอยากให้เข้าใจเลยว่าไอ้สูตรเนี่ยมาได้ยังไง มันทำงานยังไงจริงๆมากกว่าแค่แบบจำได้ว่ามันว่ามันใช้สูตรอะไร
อ๋อ ถ้างั้นพี่กั้งนี่กำลังจะเปิดโรงเรียน
อ่าเปิดแล้วครับเปิดแล้ว
เปิดแล้วใช่ไหมครับพี่ก็สามารถมาติดตามยังไงพี่ติดตามต้องยังไง
ใช่ใช่ก็สอนสอนกลอง อ่าตอนนี้มีมีเพจ Facebook ครับชื่อ Drumology by อาจารย์กั้งครับ
อ่า อ่า อ๋อเดี๋ยวขึ้นขึ้นแปะลิงก์แปะลิงก์โอเคแปะลิงก์
อ่า อ่าเดี๋ยวบีครับบีเขาแปะไว้ <laughs> โอเคขอบคุณครับ
เป็น step รายการทั่วไป
อ่า
ที่เราจะต้องคุยกันเรื่องนี้
มีมีสปอนสปอนเซอร์หน่อย